โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผมนะซึ่งตอนนี้คุณอยู่กับช่อง YOKGG28 กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Rebirth Update part ที่สองนะฮะแค่นั้นไม่พอนะผมอัปเดต Halloween เข้ามาด้วยนะฮะเรียกได้ว่าอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะครับผมสำหรับ Jurassic Blocky ในครั้งนี้แล้วก็มีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาอีกสองตัวนั่นเองนะฮะแล้วก็มีตัวละครที่ถูก remodel อีกหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ skin ใหม่มาเพียบเลยฮะในอัปเดตนี้เรียกได้ว่าเล่นกันให้เต็มอิ่มไปเลยนะครับผมในอัปเดตนี้โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวละครตัวแรกกันเลยดีกว่านะผมที่ถูกอัปเดตเข้ามาใน Rebirth part ที่สองนะฮะไปดูเลยครับผม ตัวละครตัวแรกนะผมก็จะเป็นเจ้ามิวทาดอนนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าหมอนี่นะผมปรากฏตัวในภาค Rebirth นั่นเองนะฮะเจ้าหมอนี่นะผมมีราคาอยู่ที่ ห้าพัน นะฮะแต่ผมไม่รู้นะว่าของคนอื่นจะขึ้นว่าหมื่นหนึ่งหรือเปล่านะเพราะว่าก่อนเกมอัปเดตเนี่ยผู้สร้างเขาก็เคยบอกไว้ว่าตัวนี้มาราคาหมื่นหนึ่งนะแต่ถ้าใช้ตัวละครของเจ้าเวโลซิแรปเตอร์เนี่ยฆ่าคนให้ถึงยี่สิบห้าคนนะผมราคาก็จะลดลงมาเหลือ ห้าพัน นะก็ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะผมว่าได้ราคากันเท่าไหร่นะแล้วทุกคนสังเกตไหมเวลาเจ้ามิวทาดอนเดินเนี่ยเห็นไหมมันจะมีการเดินสี่ขาด้วยนะเออ มันก็เท่ไปอีกแบบนะผมนี่เดินสี่ขาส่วนอันนี้ก็จะเป็นท่าวิ่งนะผมท่าวิ่งแม่งแบบสำหรับผมนะผมคิดว่ามันแปลกๆอะแต่ผมไม่รู้นะว่าทุกคนคิดยังไงแต่ผมคิดว่ามันแบบแลดูแปลกๆยังไงไม่รู้อะต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดูท่าโจมตีของมันกันบ้างนะผมว่าแอนิเมชันจะเป็นยังไงนะ Attack แรกนะผมก็จะเป็นการกัดนะฮะ Attack ที่สองก็จะเป็นการเอาปีกข่วนนะฮะและ Attack สุดท้ายนะผมก็จะเป็นการกระโดดแล้วก็ข่วนนะแอนิเมชันก็ยังดีเหมือนเดิมนะผมสำหรับ Jurassic Blocky นะไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆฮะเรื่องด้านแอนิเมชันนี่เลยนะฮะท่าที่สองก็จะเป็นการเอาปีกตบหรือข่วนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วท่าสามก็จะกระโดดตะครุบนะฮะโอเคครับผมต่อมาเดี๋ยวไปดูเสียงคำรามของมิวทาดอนกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเสียงคำรามของเจ้ามิวทาดอนนะฮะต่อมานะผมเดี๋ยวเราจะไปดู skin ของเจ้ามิวทาดอนกันบ้างนะผมว่าจะมี skin ไหนบ้างนะผมที่ทุกคนถูกใจและก็ชอบนะฮะ ก็จะมี skin ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเจ้ามิวทาดอนนะ แล้วก็มิวทาดอนเนี่ยไม่มี Heavy ด้วยนะ ผมก็รู้สึกเสียดายนะที่มันไม่มี Heavy นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมโอเค เดี๋ยวไปดูตัวละครตัวถัดมากันเลยดีกว่านะฮะ ใช่ฮะทุกคนตัวละครที่ผมบอกว่าถูก remodel ไปเมื่อต้นคลิปนะผมก็คือเจ้าสกอร์เปียสเล็กตัวนี้เลยนะฮะ โมเดลแม่งอย่างสวยนะผมตอนถูก remodel มา แล้วก็เหมือนจะตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่โดยรวมนะผมโมเดลถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ เมื่อกี้เราเห็นท่าเดินไปแล้วเนาะซึ่งท่าวิ่งเนี่ยผมก็มองว่ามันแปลกๆเหมือนเดิมนะ มันวิ่งแบบแปลกๆอะส่วนตัวผมคิดนะ นี่ฮะเดี๋ยววิ่งให้ดู เนี่ยฮะท่าวิ่งมัน ผมว่าแปลกๆนะท่าวิ่งแบบเนี้ย หรือมันอาจจะไม่แปลกก็ได้แต่ผมคิดไปเอง โอเค ต่อมาก็จะเป็นท่าโจมตีของเจ้าสกอร์นะฮะ ไปดูกันเลย ฝับฝับนะผมก็จะเป็นการตบแล้วก็กัดนะฮะ ท่าที่สองกัดกระชากนะฮะ ท่าที่สามเป็นการกระโดดฟาดหางนะฮะ ผมชอบแอนิเมชันท่าสามสุดละ แม่งอย่างเท่เลย เดี๋ยวค่อยๆกดไปก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ท่าที่สามนี่ มันเท่จริงๆว่ะไอ้ท่าฟาดหางเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเสียงคำรามของเจ้าสกอร์เปียนเล็กกันบ้างดีกว่านะ ผมว่าจะเป็นยังไงนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเสียงของเจ้าสกอร์เปียนเล็กนะ ผมรู้สึกว่าเสียงของมันครั้งนี้มันดูเท่ขึ้นเยอะเลยอะมันดูมีเสน่ห์แล้วก็น่าจดจำนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมเองนะ แล้วก็ Heavy ของเจ้าสกอร์นะผมก็ไม่มีเหมือนเดิมนะฮะ น่าเศร้าจริงๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลเก่าหรือโมเดลใหม่นะผม Heavy ก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะฮะ และนี่นะผมก็จะเป็น skin ของเจ้าสกอร์เปียนเล็กทั้งหมดเลยนะ ซึ่งมันใช้ soul ในการซื้อแทบจะทุก skin เลยนะแล้วถ้าผู้ชมดู soul ผมสิฮะว่าจนขนาดไหนนะฮะ แม่ง soul กูมีอย่างน้อยเลย แต่มันก็มีอยู่ skin หนึ่งนะที่ซื้อด้วยเงินได้ก็คือ skin นี้กูซื้อเลยแล้วกันนะฮะ ส่วน skin ที่เหลือนะผมผมก็อาจจะต้องไปนั่งฟาร์มในไลฟ์สดหรือไม่ก็ไปนั่งฟาร์มหลังไมค์เอานะฮะ เพราะ skin แม่งสองร้อย up ทุก skin เลยนะโคตรจะแพง ไอ้สองร้อยนี่ไม่ใช่ Dino Coin นะใช้ soul เว้ย ตอนแรก soul ผมมีแปดร้อยกว่าๆนะ แล้วกูก็ใช้ไม่ดูเลยนะผมเอาไปซื้อ skin raptor เทอรี่หมดแล้วนะฮะรู้อย่างนี้ผมเอามาซื้อตั้งแต่แรกดีกว่านะฮะ เท่ออก และนี่แหละครับผมตัวละครตัวสุดท้ายของอัปเดตนี้นะผมก็คือเจ้าสไปโน Rebirth นั่นเองนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะ ก็จะมาซื้อให้ดูสดๆร้อนๆกันเลยนะฮะ ทำการกดซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ราคาถือว่าถูกมากเลยนะ ราคา พันแปดร้อย เองสไปโน Rebirth พันแปดร้อยห้าสิบ แล้วทำไมไอ้ skin พวกนี้กูซื้อไม่ได้วะ คืออะไรอะอันนี้น่าจะต้องให้ทำอีเวนต์อะไรสักอย่างแน่เลยผมเดานะ มันซื้อไม่ได้ มีอันไหนบ้างเนี่ยที่กูซื้อได้ เอ่อ มีสีแดง มีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ กูซื้ออันไหนได้บ้างวะเนี่ย โอเคช่างมันก่อน เดี๋ยวผมเล่นดูก่อนแล้วกันนะฮะ ว้าว โว้เท่นะเนี่ย เฮ้ย เท่อยู่นะฮะ สไปโน Rebirth อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นท่าวิ่งนะ ท่าวิ่งแม่งวิ่งแบบโคตรต้วมเตี้ยมอ่ะ น่ารักดีฮะ เฮ้ย โมเดลสวยอยู่นะฮะ ไม่แย่ แอนิเมชันดีด้วย แต่ตอนแรกผมก็คิดว่าราคามันจะแพงกว่านี้นะ เพราะว่ามันเป็นระดับสไปโน Rebirth เลยนะเว้ย ดูหางฮะ หางยังเหมือนในหนังเลยอะ ที่ผมเดาไว้ตอนแรกอะผมคิดว่าราคามันประมาณ สามพัน สี่พัน เลยอะเดี๋ยวดูเสียงคำรามหน่อยดิ ก็จะประมาณนี้เลยนะ แม่งขนลุกเลยว่ะ อย่างเท่ ต่อมาเดี๋ยวผมขอดูไอ้ท่าโจมตีมันหน่อยดิว่าเป็นยังไงนะฮะ กัดนะฮะ แล้วก็ท่าที่สองกัดเหมือนกัน ท่าสามเป็นพุ่งกัดนะฮะ แอนิเมชันก็ไม่ได้แย่นะฮะ เดี๋ยวผมลองเล่นข้างหน่อยดิ เป็นยังไง ฟึบ แล้วก็ฟึบ แล้วก็ตอนพุ่งนี่มันจะยากไหม ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ เล่นได้อยู่ โดยรวมถือว่าเท่มากเลยนะทุกคนสำหรับสไปโน Rebirth แล้วก็มันจะมีท่า Heavy ด้วย เดี๋ยวผมขอดูหน่อยดิ ไหน ไอ้สไปโน Rebirth นี่ กระโดดกัดนะฮะ ใน teaser ถ้าเรากัดโดนนะ ผมมันจะแบบสะบัดไปมาเลยนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู skin ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่นะ skin ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็น skin ที่ใช้แล้วเสียงเปลี่ยนทั้งนั้นเลยนะ งั้นเราก็ไปดูกันเลยครับผมว่าจะมี skin อะไรกันบ้างนะ skin แรกครับผมก็จะเป็น skin ของเจ้าเวโลซิแรปเตอร์ตัวนี้เลยนะครับ skin นี้ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันนะผมอ่านไม่ออกนะผม แต่คนส่วนใหญ่เห็นเขาจะเรียกกันว่า Night Fader นะฮะ Night Fader ก็น่าจะเรียกอย่างนี้แหละมั้งผมน่าจะพูดถูกแหละ เดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีของมันกันเลยฮะ ทำไมผมรู้สึกว่าไอเสียง skin นี้มันเหมือนสัตว์ประหลาดเลยวะ มันคำรามแบบมีความเป็นสัตว์ประหลาดอะแต่เสียงก็เท่ดีเหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin ถัดมากันเลยดีกว่าฮะ ต่อมาก็จะเป็น skin กีก้าโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับผมมีใครจำเขาได้หรือเปล่า ซึ่งมันหายไปนานมากนะผมสำหรับ skin นี้นะ ตั้งแต่กีก้านั้นถูก remodel นะครับผม แล้วก็กลับมาอีกครั้งในอัปเดตนี้นะฮะ ส่วนท่าโจมตีหรือท่าอะไรผมคิดว่าก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยน เออท่าโจมตีก็เสียงก็เหมือนเดิมนะผมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย แต่มันจะมีอยู่เสียงหนึ่งนะผมที่เสียงเปลี่ยนนะก็คือเสียงคำรามหนึ่งนั่นเองนะ เสียงมันจะเปลี่ยนไปแบบไหนเราไปดูกันเลยครับผม ไอไดโนเสาร์หัวเราะเป็นเสียงคนเว้ย กูนี่เหลือจะเชื่อกับเกมนี้จริงๆนะฮะ ส่วนเสียงที่เหลือมันก็เหมือนเดิมนะผมไม่มีอะไรเปลี่ยน ส่วนอีกสอง skin ที่เหลือนะผมก็คือเจ้าเทอรินะผมกับเจ้าบาลินะผมเดี๋ยวเราไปรอดูกันในไลฟ์สดเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวอีกสอง skin ผมจะไปรีวิวในไลฟ์สดนั่นแหละครับผมก็รอติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ Rebirth Update part ที่สองนะฮะคลิปหน้าผมอาจจะทำ gameplay ของเจ้าสไปโน Rebirth หรือไม่ก็เจ้ามิวทาดอนก็ได้นะครับผมก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย